สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะ เราเจอกันอีกแล้วในช่อง Promotion Ford by หนูไอนะคะ เหมือนเดิมทุกคลิปเลยค่ะ เราก็มารีวิวรถที่เราตกแต่งแล้วนะคะ ก่อนส่งมอบกันมาดูชุดแต่งคันนี้กันนะคะ ว่าเราแต่งอะไรกันบ้างนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Cab XL Plus เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เจ้า Cab XL Plus ของเราเนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่ขายดีมากๆ ราคาเปิดตัวของน้องนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เรามีราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุ้มไหมทุกคน ราคานี้คือแบบพิเศษมากๆเลยนะคะลดจากราคาตัวรถไปเลยแสนสองสำหรับโปรโมชั่นในงานมอเตอร์โชว์นะคะ เราเริ่มขายกันแล้วนะ ใครที่อยากได้รถ แต่งหล่อๆแบบนี้เอาไปใช้งานนะคะ หรือแบบขับเท่ๆไปเที่ยวสงกรานต์นะ ต้องรีบจองกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ดาวน์เยอะๆ เรามีดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะคะ หรือดาวน์น้อยๆ เริ่มกันที่แค่ สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งคันนี้กันว่าเราแต่งอะไรกันบ้างค่ะ มา มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับชิ้นด้านหน้าวันนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดแบบ Raptor กันเลยนะคะ Raptor เนี่ยเขาใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แคปของเราก็ใส่ได้เหมือนกัน กระจังหน้าฟอร์ดด้านหน้าค่ะ ตัวหนังสือถ้าเป็นสีดำขอบด้วยสีแดงนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟด้านบนตรงนี้ เป็นไฟจิ๋ว เป็นไฟจิ๋วของเรานะคะ ก็เป็นไฟสีส้มมาให้ สาม จุด ไฟเดิมจากโรงงานมาเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนหรืออัปเกรดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วยนะคะ แต่ว่าตัวไฟเดิมของเขาเนี่ยก็จะมาเป็น multi-reflector ให้แบบนี้ ติดครอบไฟหน้าให้เป็นสีดำด้านนะคะ บนฝากระโปรงมีอะไรสีดำๆมา มาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นจมูกนะคะ เราเรียกว่าสกู๊ปเนาะ ติดสกู๊ปด้านหน้านะคะ รูปทรงแบบตัว Raptor ให้สองด้านแบบนี้นะคะ เท่ไปเลยนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวเข้ากันมากๆเลยค่ะ หน้า Raptor แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวชายกันชนรูปทรง Raptor ให้เหมือนกันนะคะทำเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัดด้วยตรงชายกันชนตรงนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมให้นะคะดำตัดด้วยสีขาวก็ลงตัวมากๆค่ะ แล้วก็ติดตั้งเป็นตัวไฟตัดหมอกเพิ่มด้วยนะคะ XL Plus เดิมๆจากโรงงานไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ ใครที่อยากได้เพิ่มนะ หรือว่าแบบอยากติดตั้งตัวนี้เพิ่มนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้เลยค่ะ ส่วนด้านข้างตัวรถค่ะ ใช้เป็นตัวคิ้วล้อรูปทรงของ Raptor มาเลยนะคะ ตัวคิ้วล้อเป็นแบบเรียบให้เนาะ ตัวนี้จะเป็นเฉพาะงานของตัว Raptor ฮะอ่าตัวนี้จะเป็นเฉพาะงานของตัว Raptor นะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ชอบการชนแบบนี้ ติดเป็นตัวคิ้วล้อแบบนี้ก็ได้นะคะ มีให้เลือกเหมือนกันค่ะ ล้อแม็กนะคะ มาแบบใหญ่ๆให้แบบนี้เลย รถเราสวยแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแม็กด้วยนะคะ ตัวล้อแม็กมาเป็นล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวยาง เอ ที สองเจ็ดห้าห้าห้า ไอ ยี่สิบ นะคะ ใครสนใจล้อแม็กแบบนี้นะคะ สั่งกันได้นะคะ ลายแม็กเนี่ยเรามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ สีรถในรุ่นของ XL Plus มี สี่ สีค่ะ ขาวดำบรอนซ์เงิน แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน ทุกสีสวยทุกสี แต่งหล่อทุกสีเลยนะคะ ในช่องของเราไอมีรีวิวให้ครบทุกสี ส่วนแคปของเราเนี่ยจะเป็นแคปแบบเปิดได้ให้นะคะ มาดูกัน เปิดได้ทุกรุ่นเลยของแคปค่ะ ภายในก็จะกว้างมาก ๆ นะคะ จอตรงกลางมาแบบหรูหราพรีเมียมเลย สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้นะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ด้านล่างมี ยู เอส บี มี Type C ให้ด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็จอหลังพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นจอดิจิตอลให้ถึง แปด นิ้วเหมือนกัน มาให้ครบ ๆ เลย เดี๋ยวไปดูท้ายรถกันนะคะ ว่าเราติดอะไรเพิ่มกันบ้างนะคะ คันนี้ คันนี้แต่งไม่เยอะมากแต่ว่าหล่อมากๆนะคะ เซ็ตพวกครอบไฟหน้าต่างๆนะคะ ครอบหน้าครอบท้ายเบ้ารองนะคะ พวกนี้จะเป็นสีดำมาให้หมดเลย ไอก็แถมให้ครบเซตให้นะคะ roll bar ที่เห็นตัวนี้เท่ไหมทุกคน เป็นดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดง ตัวนี้จะเป็น roll bar งานของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ออฟโรดมากๆ เป็นสไตล์เอกลักษณ์สุดๆเลยนะคะ ใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้จัดได้เลยนะคะ ตัว roll bar เขาจะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อย เห็นไหมทุกคนอยู่ตรงนู้นเนาะ ไฟท้ายค่ะ ใช้เป็นตัวไฟท้ายเดิมเลยนะคะ ชุดครอบต่างๆที่น้องไอบอกเราก็เป็นสีดำด้านท้ายทั้งหมดนะคะรุ่นยกสูงด้านข้างเนี่ยจะมีบันไดเหยียบด้านข้างติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อย ส่วนตัวนี้แผ่นปิดท้ายฟอร์ด เท่มากเลยตัวนี้นะคะ เว้าโลโก้ตรงกลางด้วยนะคะ ตัวหนังสือเล่นเป็น two-tone จริงๆอ่ะไม่ใช่ two-tone นะทุกคน ด้านหลังตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยตัว background นะคะ แล้วก็ทำสีตัวอักษรเพิ่มนะคะ เป็นสีดำเงาให้แบบนี้ กันชนท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นแบบใหญ่มากนะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ King นั่นเองค่ะ มาเป็นไฟ ใช่เป็นงานของ King กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กออฟโรดสุดๆเลยงานตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันนะ แต่ว่าใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ สั่งได้เลยนะคะ เรามีให้เลือกเหมือนกันนะคะ เขาจะเว้าตรงกลางให้แบบนี้ แล้วก็มาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงให้พร้อมอ่าพร้อมกับตัวไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันนะคะ ว่าคันนี้น่าใช้ขนาดไหนเนาะ ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่ม multifunction ให้เรียบร้อยเห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟให้ทั้งหมด เปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินี่มีมาให้แล้วนะ เปิดปรับความเข้มแสงค่ะ ตัวนี้ปรับได้เวลาเราใช้งานกลางคืนนะคะ ตัวนี้ก็ปรับได้อีกเช่นกัน แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะ เบาะเดิมเป็นเบาะผ้าค่ะ ใครที่อยากได้เบาะหนังบอกน้องไอได้เลยนะคะ ด้านบนสุดมีอีกชิ้นหนึ่งตัวนี้เพิ่มความแบบออฟโรดขึ้นนะคะ ก็จะมีราวหลังคาเป็นสีดำด้านให้ด้วยค่ะมอเตอร์โชว์ปีนี้นะคะ เราเริ่มปลายปลายมีนานะคะ ก็จัดกันที่เมืองทองเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าโปรโมชั่นในงานเราเริ่มกันตั้งแต่ตอนนี้แล้วค่ะ ทุกคนไม่ต้องรอนะคะ ใครที่ไม่อยากออกจากบ้านไม่อยากไปเบียดเสียดกันในงานนะคะ ก็จองออนไลน์ได้เลยค่ะ เรามีบริการจองออนไลน์โอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างจังหวัดก็สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้อีกเช่นกันนะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านพร้อมส่งรถฟรีให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเข้างานเลยเนาะคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าน้องไอมารีวิวชุดแต่งให้ได้ชมกันอีกนะคะ คลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ